สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดา แลเชอะ ม.3.1 เลขที่ 18 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิชชา กุ่ยแก้ว ม.3.1 เลขที่ 31 ค่ะ Have you ever imagined what it would be like to watch a film in a drive-in live cinema? Well, believe it or not, that's exactly what I did last week in Kautokeino, Norway.
Kautokeino is a small town about 450 kilometers north of the Arctic Circle, so it's not exactly the typical warm and sunny holiday destination. Temperatures rarely rise above zero in winter, so the snow never melts. However, people have started queuing up to see films in the new drive-in ice cinema we wanted to create a different film experience, said Hakon Isadwat, director of the Sami Film Festival. The entire cinema is made from ice and snow. We've built a snow amphitheater with reindeer skin to sit on, and the actual skin is made from ice too.
As most of the people here use snowmobiles, visitors can drive in on their snowmobiles. Not surprising, ice cream is on sale, but people can treat themselves to a lovely hot chocolate and a local snack of dried reindeer meat instead.
If you want to enjoy 2 hours under the Arctic night sky, then Kautokeino is just the place. Pack some warm clothes and check it out. Trust me, I have been staying here for a week now and I haven't had enough yet.
คุณเคยนึกภาพไหมว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์น้ำแข็งแบบไดรฟ์อิน เอาล่ะ เชื่อหรือไม่ แต่นั่นคือสิ่งที่ฉันทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมืองเคาโทเคโน ประเทศนอร์เวย์
คาโทเคโนเป็นเมืองเล็ก ๆ อยู่ห่างจากเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลไปทางเหนือประมาณ 450 กิโลเมตร จึงไม่ใช่จุดหมายปลายทางวันหยุดที่อบอุ่นและมีแดดแบบทั่วไป อุณหภูมิในฤดูหนาวแบบไม่เคยสูงกว่า 0 องศา หิมะจึงไม่ละลาย อย่างไรก็ตาม ผู้คนก็เริ่มมาต่อแถวเพื่อดูหนังในโรงภาพยนตร์น้ำแข็งแบบไดรฟ์อินแบบแห่งใหม่ พวกเราต้องการสร้างประสบการณ์ดูหนังที่แตกต่าง ฮาคอน อิสาดวัต ผู้อำนวยการเทศกาลภาพยนตร์ชาวซามีกล่าว โรงภาพยนตร์ทั้งหมดสร้างจากน้ำแข็งและหิมะ เราสร้างอัฒจันทร์หิมะพร้อมนั่งเรนเดียร์สำหรับที่นั่ง และจอก็ทำจากน้ำแข็งเช่นกัน
เนื่องจากคนส่วนใหญ่ที่นี่ใช้สโนว์โมบิล นักท่องเที่ยวก็สามารถขับเข้ามาด้วยสโนว์โมบิลของตัวเองได้ ไม่น่าแปลกใจที่ไม่มีไอศกรีมขาย แต่ผู้คนสามารถเพลิดเพลินกับช็อกโกแลตร้อนและของว่างท้องถิ่นคือเนื้อเรนเดียร์ตากแห้งแทน เราใช่ไหม
เรา ถ้าคุณอยากใช้เวลา 2 ชั่วโมงใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนของอาร์กติก เคาโทเคโนคือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุด เตรียมเสื้อผ้าอุ่น ๆ แล้วลองมาดูสิ เชื่อฉันเถอะ ฉันอยู่ที่นี่มาแล้วหนึ่งสัปดาห์และยังไม่รู้สึกเบื่อเลย
Colorful fantastic Lego bricks have been a children's favorite for many years. You can build just about anything with them: cars, houses, castles.
Space Piece and a trip to Legoland California can show you that anything is possible with Lego.
There are a lot of attractions there. Visit Dino Island and dig for dinosaur bones or take a ride on the Coastersaurus roller coaster. Young visitors can go to Funtown and drive a fire truck, fly a plane, and get an official Legoland driving license. At Explore Village you can go on Africa safari, take and see giraffe, zebra, lion, and other animals made out of Lego.
Before you leave Legoland California, be sure not to miss Miniland USA, 20 million Lego bricks from amazing models of American landmarks such as the Statue of Liberty, the White House and the Kennedy Space Center. If you haven't been to Legoland California, be sure to put it on your list of places to go. You'll enjoy every minute of it.
อืมพอละ
ตัวต่อเลโก้สีสันสดใสทำจากพลาสติกเป็นของเล่นที่เด็กๆชื่นชอบมาหลายปี คุณสามารถสร้างแทบทุกอย่างด้วยมันได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้าน ปราสาทอวกาศ และการไปเที่ยวเลโก้แลนด์แคลิฟอร์เนียจะทำให้คุณเห็นเป็นไปได้ด้วยเลโก้
ที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แวะไปที่เกาะไดโน เพื่อไปขุดหาโครงกระดูกไดโนเสาร์ หรือไปนั่งรถไฟเหาะ
ไปแล้วเหรอ
นักท่องเที่ยวตัวน้อยสามารถไปที่ฟันทาวน์ ขับรถดับเพลิง ขับเครื่องบิน และรับใบขับขี่เลโก้แลนด์อย่างเป็นทางการได้ที่เอ็กเพรสอะไรไม่รู้ <laughs> คุณสามารถไปทัวร์ซาฟารีแอฟริกา และชมยีราฟ ม้าลาย สิงโต และสัตว์อื่น ๆ ที่ทำจากเลโก้
ก่อนออกจากเลโก้แลนด์แคลิฟอร์เนียอย่าลืมแวะชมมินิแลนด์ยูเอสเอที่มีการใช้ตัวย่อเลโก้ 20 ล้านชิ้น สร้างจากจำลองสถานที่สำคัญของอเมริกา เช่น รูปปั้นเทพีเสรีภาพ ทำเนียบขาว และศูนย์อวกาศเคนเนดี ถ้าคุณยังไม่เคยไปเลโก้แลนด์แคลิฟอร์เนียต้องเพิ่มเข้าในรายชื่อสถานที่ที่คุณควรไป คุณจะสนุกกับทุกนาทีที่นั่น
ขอบคุณค่ะ